สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ลงมาในสวนนะจะห่อระกำนะครับผม อันนี้ลูกยังเล็กแต่ว่าห่อได้แล้วนะแต่ว่าถ้าเล็กเกินไปนะห่อแล้วจะร่วงนะครับผม อันนี้ทลายที่ที่หนึ่งจริงมีหลายทลาย ทลายนี้มีกี่กระปุกนะฮะหนึ่งหนึ่งช่อนี้เขาเรียกหนึ่งกระปุกนะภาษาสละหรือว่าภาษาระกำหนึ่งกระปุกสองกระปุกสามกระปุกสี่กระปุกห้ากระปุกหกกระปุกเจ็ดกระปุก นะทลายนี้มีเจ็ดกระปุกนะครับผม ส่วนทลายนี้นะมีทั้งต่ำและสูงนะที่สูงมีอยู่สามกระปุกห่อไม่ถึงอะผมไม่กล้าปีนหนามระกำมันแหลมเหลือเกิน ด้านล่างมีอยู่สี่กระปุกหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวก็เอากระสอบ นะ ห่อไว้สวม สวมให้สวมให้ตลอดนะสวมมาให้ถึงนี้แล้วก็เอาเอาลวดมัดไว้ นะครับผม ระกำเนี่ยไม่ต้องเปิดดูก็ได้นะถ้าสุกเมื่อไหร่จะได้กลิ่นหอมเดินผ่านจะได้กลิ่นหอมทันทีเลยครับผมนะ ต้องห่อไว้ไม่นั้นถ้าไม่ห่อแมลงวันทองเจาะเจาะเจาะหมดเลยครับผมไม่ไม่ได้กินแม้แต่ลูกเดียว นะครับผมนะฮะ เมื่อไม่ใช้สารเคมีต้องก็ต้องอาศัยหลักธรรมชาติก็คือการห่อไว้นะครับผม นะมาห่อระกำกับลุงม้อยไหมครับผมสวัสดีครับ